สุนทร ชาแนล
ครับ สำหรับคลิป แอบดูสโลวีเนียนะครับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับที่เราได้ทำกันมานะครับ ทุกครั้งที่มี location ใหม่ๆนะครับ
ไม่ไม่ไม่
ก็
ไม่ลงทาง
จะนำเสนอให้ทุกๆท่านได้ดูนะครับ
นั้นแน่นอน ทางปีนเขา
นี่นะครับ วิวของสโลวีเนีย เป็นสวนสาธารณะเขาหรือยังไงก็ไม่ทราบนะแต่ว่าดูแล้วก็ ตื่นตาตื่นใจดีนะครับสำหรับ เเราที่ไม่ได้ไปนะครับมันอยู่คนละที่ละทางกับเรานะ วิวและ location อะไรมันก็จะแตกต่างไปจากประเทศของเรานะครับ
เก็บเอาไว้ในใจ
นี่นางเอกน้อยนะครับเขา
เขารู้
ไปออกกำลังกายนะ นี่นะ ก็ไปปีนเขาปีนอะไรนะ เจ้าของผลงานครับที่ส่งกันมาให้ นี่นะครับวิวตัวนี้ก็จะเป็นวิว ดูท่าจะเป็นทะเลนะถ้าไม่ใช่ก็จะเป็น เขื่อนอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่เป็น ดูสวน สาธารณะ นะครับ ดูแล้วมีคนเดินเที่ยวเดินอะไรนะ ก็ดูตื่นตาตื่นใจดีนะครับวิวบ้านเขาเมืองเขานะ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับนางเอกน้อยไปปีนเขาลดน้ำหนัก <laughs> ดูท่า จะลงไปหลายกิโลแล้วนะ กำลังฟิตนะตอนนี้นะ วิวก็ดูสวยงามมากนะครับ ถ้าครั้งไหนที่ว่า มีวิวใหม่ๆก็จะเอามาให้ชมกันนะครับ สำหรับแอบแอบดูสโลวีเนียของเรานะครับจะทำหลาย อี พี ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็จะมี อี พี ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะ ทุกครั้งที่นางเอกน้อยส่งมาให้นะครับก็ เจ้าของผลงานเขานะครับเขาส่งมาให้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็จะมี ที่เขาส่งมาให้ผมก็จะ เอามานำเสนอให้ ทุกท่านได้ชมพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ
สุนทร ชาแนล